ทริพเพิล ไอ โลจิสติกส์ เติบโตฝ่าวิกฤตโควิด ทุบสถิตินิวไฮ สถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ยืดเยื้อมากว่า สอง ปี ได้สร้างความท้าทายให้กับทุกธุรกิจ ไม่เว้นแม้แต่ธุรกิจโลจิสติกส์ ที่แม้จะได้รับอานิสงส์จากเทรนด์อีคอมเมิร์ซเติบโต แต่ก็ยังต้องเผชิญหน้ากับอีกหลากหลายความท้าทาย ทั้งผลกระทบจากมาตรการล็อกดาวน์ ไปจนถึงมาตรการตรวจคัดกรองอย่างเข้มงวด ส่งผลให้ต้องใช้ต้นทุนและระยะเวลาขนส่งสินค้าเพิ่มขึ้น แต่ท่ามกลางวิกฤตโรคระบาด กลับมีหนึ่งในผู้ให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่สามารถก้าวผ่านอุปสรรค และปรับกลยุทธ์ให้เข้ากับพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว นั่นก็คือบริษัท ทริพเพิล ไอ โลจิสติกส์ จำกัดมหาชน หรือ ทริพเพิล ไอ ผู้ให้บริการโลจิสติกส์ครบวงจรชั้นนำของไทย คำถามก็คือ ทริพเพิล ไอ โลจิสติกส์ ปรับทัพธุรกิจอย่างไร ถึงทำให้ธุรกิจเติบโตได้ในสถานการณ์โรคระบาด ทริพเพิล ไอ โลจิสติกส์ เป็นผู้ให้บริการด้านโลจิสติกส์ที่มีประสบการณ์มากว่า ยี่สิบห้า ปี โดยเริ่มต้นจากธุรกิจรับจัดการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศทางทะเล จนปัจจุบันเป็นผู้ให้บริการโลจิสติกส์ครบวงจร ที่ให้บริการตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ ครอบคลุมบริการขนส่งสินค้าทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ ทั้งทางอากาศ ทางทะเล และทางบก โดย ทริพเพิล ไอ โลจิสติกส์ นั้นมีธุรกิจหลักอยู่ สี่ กลุ่มธุรกิจดังนี้ ธุรกิจให้บริการขนส่งสินค้าทางอากาศ ธุรกิจให้บริการขนส่งสินค้าทางทะเลและทางบก ธุรกิจการบริหารจัดการโลจิสติกส์ ธุรกิจโลจิสติกส์สำหรับสินค้าอันตรายและเคมีภัณฑ์ ที่ผ่านมามีสัดส่วนรายได้ส่วนใหญ่ของบริษัทมาจากการบริการขนส่งสินค้าทางอากาศ ดังนั้นเมื่อเกิดวิกฤตโรคระบาดจนทำให้สายการบินทั่วโลกหยุดให้บริการ จึงได้รับผลกระทบอย่างมาก จากสถานการณ์ล็อกดาวน์ทั่วโลกทำให้ ทริพเพิล ไอ โลจิสติกส์ เร่งปรับแผนการดำเนินธุรกิจ เพื่อหารายได้มาทดแทนส่วนที่หายไป และเป็นแหล่งรายได้ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการบริการขนส่งสินค้าทางอากาศในรูปแบบ Cargo Flight หรือการหันมาโฟกัสธุรกิจการขนส่งสินค้าภายในประเทศ ไปจนถึงการบริหารจัดการต้นทุนอย่างมีประสิทธิภาพ และถ้าไปดูผลประกอบการของบริษัทในช่วงที่มีสถานการณ์แพร่ระบาด จะพบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีรายได้ลดลง สี่สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ยังรักษากำไรสุทธิได้ใกล้เคียงกับช่วงก่อนมีโรคระบาด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีการเติบโตของรายได้ แปดสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ และสามารถสร้างสถิติ All Time High ด้วยกำไรสุทธิ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าถึง หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าสายการบินทั่วโลกยังไม่สามารถกลับมาให้บริการได้ตามปกติ ไม่เพียงแต่ความสามารถในการปรับตัวภายใต้วิกฤต ทริพเพิล ไอ โลจิสติกส์ ยังตั้งเป้าขยายทัพธุรกิจตามแผนยุทธศาสตร์ ที่มุ่งเน้นการต่อยอดธุรกิจโลจิสติกส์พื้นฐานเดิม ที่บริษัทให้บริการอยู่ในปัจจุบัน รวมทั้งกระจายความเสี่ยงด้วยการเข้าร่วมลงทุนในธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับโลจิสติกส์ที่หลากหลาย เพื่อสร้างความมั่นคงให้กับโครงสร้างรายได้ รักษาศักยภาพในการแข่งขัน พร้อมสร้างความแข็งแกร่งให้กับองค์กร เพื่อก้าวสู่การเป็นบริษัทโลจิสติกส์ชั้นนำของเอเชีย โดยบริษัทได้วางกลยุทธ์ในการขยายธุรกิจด้วยการพัฒนาโมเดลธุรกิจโลจิสติกส์ใหม่และบริการอื่นที่เกี่ยวเนื่อง เพื่อต่อยอดการให้บริการโลจิสติกส์เดิมที่มีอยู่ให้ครอบคลุมต่อความต้องการของลูกค้า ภายใต้แนวคิด Logistics and Beyond ดังนี้ Beyond Boundary จากผู้ให้บริการด้านโลจิสติกส์ครบวงจรระดับแนวหน้าของไทย ก้าวสู่การเป็นผู้ให้บริการด้านโลจิสติกส์ชั้นนำในเอเชียที่มีเครือข่ายและฐานธุรกิจที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค โดยขยายขอบเขตการเป็นตัวแทนสายการบินชั้นนำครอบคลุมภูมิภาคเอเชีย จากปัจจุบันที่เป็นตัวแทนอยู่กว่า ยี่สิบ สายการบิน และสามารถขยายเครือข่ายพันธมิตรไปสู่ภูมิภาคอื่นทั่วโลก เช่น ยุโรป อเมริกา และออสเตรเลีย Beyond Traditional Logistics Service พัฒนาโมเดลธุรกิจและบริการในรูปแบบใหม่ๆ นอกเหนือไปจากบริการเดิม อาทิ ธุรกิจการให้บริการภาคพื้นอากาศยานที่ครอบคลุมทั้งสินค้าและผู้โดยสาร ธุรกิจการขนส่งสินค้าทางรางทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศ Beyond Traditional Platform พัฒนาบริการโลจิสติกส์ในรูปแบบออนไลน์ อาทิ E-commerce Enabler E-Logistics Platform เพื่อรองรับการเติบโตแบบก้าวกระโดดของตลาด e-commerce โดยเฉพาะพฤติกรรมผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปจากสถานการณ์โรคระบาด Beyond Existing Expertise ต่อยอดความเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโลจิสติกส์เฉพาะทาง จากเดิมที่ให้บริการโลจิสติกส์สำหรับเคมีภัณฑ์ มีการขยายบริการขนส่งสินค้าแบบควบคุมอุณหภูมิ อาทิยาและเวชภัณฑ์ นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งจิ๊กซอว์สำคัญที่เข้ามาเสริมทัพให้กับ ทริพเพิล ไอ โลจิสติกส์ ได้ในอนาคต คือธุรกิจขนส่งทางรางหรือ Rail Freight ซึ่งจะพัฒนาเป็นการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบ โดยนำร่องให้บริการขนส่งสินค้าภายในประเทศแล้วในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเส้นทางลาดกระบังราชบุรี และยังเตรียมศึกษาเส้นทางอื่นๆที่มีศักยภาพเพื่อเปิดบริการในอนาคตอีกด้วย ในส่วนของการให้บริการขนส่งสินค้าทางรางระหว่างประเทศ บริษัทมีแผนคาดว่าจะให้บริการในเส้นทางรถไฟฟ้าสายจีนสปป.ลาว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการเชื่อมต่อสำคัญ ภายใต้แผนริเริ่ม หนึ่งแถบ หนึ่งเส้นทาง หรือ Belt and Road Initiative บี อาร์ ไอ ที่ยังสามารถเชื่อมต่อเส้นทางไปยังยุโรปได้ โดยเส้นทางนี้จะครอบคลุมจากประเทศจีนที่เมืองคุนหมิง มายังสปป.ลาว เมืองเวียงจันทร์ และเข้ามาที่ประเทศไทยที่จังหวัดหนองคาย จากนั้นจะใช้ระบบการขนส่งภายในประเทศ ให้สามารถเชื่อมต่อไปที่ประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์ ในอนาคต หากประเทศไทยสามารถพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของระบบโลจิสติกส์ไทยให้มีมาตรฐานที่เป็นสากล เพื่อเพิ่มศักยภาพให้สามารถแข่งขันได้มากยิ่งขึ้น นอกจากจะทำให้ต้นทุนโลจิสติกส์ของประเทศลดลง โลจิสติกส์ไทยก็ยังกลายเป็นเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจตัวใหม่ของประเทศ ที่จะสามารถสร้างแหล่งรายได้ใหม่ได้ในระยะยาว และแน่นอนว่า ทริพเพิล ไอ โลจิสติกส์ พร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนประเทศไทย สู่การเป็นศูนย์กลางทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค ปิดท้ายด้วยข้อมูลน่าสนใจ คุณทิพย์ดาลาน ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร เคยให้สัมภาษณ์ถึงที่มาของชื่อ ทริพเพิล ไอ โลจิสติกส์ มาจากการเปิดโอกาสให้ทีมงานในบริษัทระดมสมอง ร่วมกันคิดปัจจัยความสำเร็จของธุรกิจโลจิสติกส์ ซึ่งประกอบไปด้วย Integration Innovation และ Intimacy จึงนำมารวมกันกลายเป็นที่มาของชื่อบริษัท